ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันในกรณีของการสั่งซื้อของจากเว็บ newegg นะครับ ประเด็นเกิดมาจากที่ผมได้สั่งไอ้เจ้าตัว ฮาร์ดดิสก์นะครับ มาจากเว็บไซต์ newegg dot com แล้วก็ได้โพสต์ลงไปในกลุ่ม Facebook อะครับ Chia Thailand Club นะครับ ซึ่งก็มีเพื่อนๆให้ความสนใจแล้วก็สอบถามมาว่าสั่งซื้อมาจากไหนราคาเท่าไหร่อะไรยังไง สอบถามกันมาทั้งในคอมเมนต์แล้วก็ใน inbox ส่วนตัวมานะครับ ก็คือถามเข้ามากันค่อนข้างเยอะครับ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะน่าจะมีสมาชิกในกลุ่มครับ สามหมื่นกว่าคนนะครับ ก็น่าจะมีเพื่อนๆสมาชิกอีกหลายๆคนที่ยังไม่ทราบและไม่รู้จักเว็บ newegg ตัวนี้นะ ผมก็เลยทำวิดีโอคลิปนี้เพื่อตอบคำถามที่ถามกันมาเยอะๆ ถามกันมาบ่อยๆ จากหลายๆคนนะครับ เพื่อจะได้ตอบเพื่อนๆไปทีเดียวในตัววิดีโอคลิปนี้เลยเนาะ ก็หนึ่งเริ่มคำถามแรกเลยนะครับ ซื้อมาจากไหน จากในรูปครับ ก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเขียนว่า newegg อยู่แล้ว คือร้าน newegg เนี่ยเป็นร้านที่ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ newegg dot com เนี่ยนะครับ จะเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทุกๆอย่างเลย แล้วนอกจากนั้นก็จะมีอุปกรณ์เกี่ยวกับ gadget ไอ ที อะไรอิเล็กทรอนิกส์อะไรอีกอีกหลายๆอย่าง ซึ่งในกรณีนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของฮาร์ดไดรฟ์หรือว่าพวกฮาร์ดดิสก์เราลองมาเปิดดูในหมวดของฮาร์ดดิสก์ internal แล้วก็ external กันนะครับ ที่ส่วนใหญ่จะสนใจแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูในในส่วนของ SSD กันบ้างครับ มันจะเป็นคำถามที่สองต่อไปเลยนะครับ ก็คือหนึ่งถามมาว่าซื้อจากไหนก็นี่ครับเว็บ newegg สอง ราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่เนี่ยก็คือก็เข้ามาดูที่ในเว็บได้เลยครับ ยังไม่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็เข้ามาดูได้ ซึ่งถ้าเว็บจับว่ามาจากประเทศไทยปุ๊บเขาก็จะแสดงราคาเป็นบาทไทยเลยนะครับ ราคาที่ผมซื้อเนี่ยก็คือจะซื้อเมื่อเจ็ดวันที่ผ่านมา มันแต่ละวันมันจะแล้วแต่นะครับว่าโปรโมชั่นของแต่ละวันมันมันเป็นยังไงมันมันอาจจะไม่เหมือนกัน คือผมได้สั่งซื้อสินค้าสองอย่างก็คือไอตัว external ไอตัว สิบสองเทราไบต์กับตัว สิบเทราไบต์นะครับ วันนั้นนะมันมี free shipping ก็แค่สอง สองตัวเนี่ยเนาะสองตัวนี้คือ สิบสอง กับ สิบ ซึ่งรายการอื่นเนี่ยจะคิดค่าส่งหมดเลย สิบสอง หนึ่งตัว เพราะว่าเขาจำกัดจำนวนว่าซื้อได้แค่หนึ่งเครื่องเนี่ยลองดู แล้วก็ สิบเทราไบต์เนี่ยซื้อได้สองเครื่อง ผม สิบสอง ซื้อมาหนึ่ง แล้วก็ สิบ ซื้อมาสองนะครับ วันนี้อ่ะเดี๋ยวเราลอง add เข้าตะกร้ากันไปดูอ่ะ add to cart ไปนะครับ แล้วก็ สิบ เราลอง add เข้าไปครับ เราลองไปเข้าไปดูในตะกร้ากัน สิบเทราไบต์วันนี้ limit ที่ ยี่สิบ แล้วครับ แทบจะเรียกว่าไม่จำกัดแล้วครับ วันที่ผมสั่งนี่ยัง limit แค่ สอง ชิ้นต่อหนึ่งออเดอร์นะครับ สิบสอง เนี่ยเพิ่มมาละจาก หนึ่ง เป็น สอง ละ แล้วก็ สิบสี่ วันนั้นอ่ะคิดค่าส่งด้วยนะครับ แต่วันนี้ส่งฟรีหมดละเนาะ เรากลับไปหน้าเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็น free shipping free shipping free shipping หมดละอ่ะคำถามที่สามครับ แล้วซื้อจากร้านไหนดี ทีแรกผมก็งง เอ้ย มันก็คือ newegg มันก็คือเว็บ newegg แต่อ่าอย่างเรามาดูตรง Iron Wolf นี่ก็ได้ครับสาม offer นะครับ พอเราเข้ามามันก็จะมีเหมือนกับทาง newegg เขามีร้าน อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ ข้อมูลไม่ชัวร์ว่าเป็นร้านในเครือข่ายหรือว่าเป็นเป็นร้านในในสายเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีเสนอราคามาประกบคู่กัน อันนี้อันบนสุดเนี่ยจะเป็นราคาของของ newegg เอง ส่วนอันอันล่างสองอันเนี่ยเป็นข้อเสนอก็คือในส่วนของราคาเนี่ยพอรวมค่าชิปปิ้งเข้าไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วของ newegg จะถูกที่สุด ผมก็ยังไม่เคยซื้อจากร้านทางเลือกนี้นะครับ เพราะว่าผมก็ซื้อตรงกับ newegg ตลอดซื้อร้านไหนดี ผมก็แนะนำว่าซื้อจากสินค้าที่เป็นของ newegg เองเลยน่าจะดีที่สุดนะครับ แล้วก็มาคำถามที่ สี่ ถามว่าซื้อแล้วโดนภาษีไหม อ้างอิงจากราคาของตัวแรกนี่เลยละกัน เป็น external สิบสี่ เทราไบต์นะครับของ Western นะครับอ่าผมได้ add เข้าไปในตะกร้าแล้วเนาะหนึ่งสามเจ็ดเก้าสาม พอ add เข้าไปปุ๊บ มันก็จะเหลือแค่ หนึ่งสองแปดเก้าศูนย์ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลองลองลบอันอื่นออกไปให้หมดก่อนก็ได้ มันจะได้เห็นได้ชัดๆว่าตัวนี้ครับ มันก็คือราคาที่ยังไม่รวมภาษีนะครับ ซึ่งเขาจะมี option ให้เลือกนะครับว่าจะซื้อประกันเพิ่มไหมอะไรไหม เราก็เลือก none ไปนะครับ ไอ้ราคาเนี้ยเจ็ดเก้าสามเนี่ยมันก็คือราคาที่รวม แวต นะครับ แวต ก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มอะเนาะหนึ่งสามเจ็ดเก้าสาม เพียงแต่ว่าเขามาแสดงให้เห็นว่าตรงเนี้ย เก้าศูนย์สองจุดสามเจ็ด นะครับ คือ แวต ก็คือภาษี ซึ่งก็ตอบตรงนี้ว่าภาษีนำเข้าก็ก็ไม่ได้คิดเพิ่มเติมจากจากนี้แล้วครับ เบ็ดเสร็จที่เราจะต้องชำระก็คือราคาของบวกภาษีมูลค่าเพิ่ม ในกรณีของสินค้าตัวนี้ไม่เสียค่าขนส่งด้วย เน็ตๆเราจ่ายเท่านี้อ่ะจะไปสู่คำถามต่อไปว่าจ่ายยังไงจ่ายวิธีการไหนได้บ้างอ่ะเราผมจะลองเข้าไปหน้าต่อไปให้ดูนะครับว่าถ้าเราจะซื้อเนี่ยมีวิธีการจ่ายเงินอะไรยังไงบ้างก็ continue to payment ไปนะครับ ก็จะมีวิธีการให้เราเลือกทั้งกรอกหมายเลขบัตรเครดิตเข้าไปโดยตรง แล้วก็ซื้อโดยใช้คริปโตเคอเรนซีนะครับผ่าน BitPay ตรงนี้เดี๋ยวผมยังไม่แน่ใจว่ามันทำยากง่ายอะไรยังไง รอบที่ผ่านมาเนี่ยผมซื้อผ่าน PayPal ซึ่งมันก็คือตัดผ่านบัตรเครดิตนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันเหมือนกับเอา PayPal มาเป็นสื่อกลาง ซึ่ง PayPal นี่มันมีข้อดีไม่แน่ใจว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะพอทราบบ้างแล้วนะครับว่าถ้าเป็นผู้ซื้อนะครับการจ่ายผ่าน PayPal เนี่ยจะได้สิทธิ์คุ้มครองค่อนข้างสูง เพราะนั้นถ้าเพื่อน ๆ จะซื้อเนี่ยผมแนะนำว่าถ้ามีบัตรเครดิตอยู่แล้วให้เอาบัตรเครดิตไป add ไว้ใน PayPal แล้วก็ซื้อผ่าน PayPal จะดีกว่า มันจะได้สิทธิ์คุ้มครองอะไรค่อนข้างค่อนข้างดีกว่านะครับแล้วก็จะมีอีมงอีเมลมา confirm ของเรา เวลาเราซื้อของซื้ออะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างปลอดภัยเนาะพอเลือกเป็น PayPal แล้วถ้าเราจะจ่ายเงินแล้วก็กดมันก็จะเข้าหน้า login PayPal ให้เราชำระเงิน อันนี้ผมแสดงตัวอย่าง ให้ดูเฉยๆเนาะเพราะว่าผมเพิ่งซื้อไปก็ อืม เกือบเต็มบัตรเหมือนกัน <laughs> โอเค สั่งซื้อจ่ายเงินยังไงก็อย่างที่เห็นเนาะ อ่ะ บัตรเครดิตคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ PayPal มาสู่คำถามข้อต่อไป อ้าว ส่งมายังไง โอเค ส่งมายังไงใช่ไหมฮะ ส่งมาทาง เดี๋ยวเข้าไปดูที่ข้อมูลส่วนตัวผมก็ได้ My Account ไปดู Order History เนาะ ส่งมายังไงก็คือส่งมาทางเครื่องบินครับ ปิ้งนี้ผมผ่านบริษัทขนส่ง ยู พี เอส นะครับ เจ็ด วันทำการ อันนี้คือ เจ็ด วันตามเป้าเลยนะครับ ที่เว็บ newegg คำนวณไว้ว่าของจะถึงผมวันอังคารที่หนึ่ง ก็คือถึงวันที่หนึ่งจริงๆเลย ไม่ไม่มีดีเลย์เลยนะครับ ซึ่งเส้นทางก็เนี่ยตามเนี่ยครับ จากอเมริกาไปอินชอนเกาหลีไปเซินเจิ้น มาที่สมุทรปราการแล้วก็มาถึงกรุงเทพแล้วก็ส่งมาหาผมที่พิษณุโลกนะครับ พอมาถึงที่พิษณุโลกเนี่ยปลายทางที่บริษัทขนส่งที่นำมาส่งผมเป็นบริษัทเคอรี่ อันนี้ก็คงแล้วแต่เนาะว่าหนึ่งบริษัทต้นทางที่ newegg จะเลือกใช้เป็นบริษัทอะไร แต่แต่รอบนี้ผมได้ของ ยู พี เอส นะครับ ก็อาจจะมี ดี เอช แอล บ้างหรือ FedEx บ้างก็แล้วแต่ว่าเขา co กันอะไรยังไง ผมขอยกตัวอย่างในกรณีของผมก็แล้วกันว่ารอบนี้เขาส่งต้นทางเป็น ยู พี เอส แล้วมาถึงมือผมเป็น Kerry นะครับ ระยะเวลาส่งก็ เจ็ด วัน ตรงเป๊ะตามที่เว็บ newegg ได้คาดการไว้เนาะคำถามข้อที่เจ็ดนะครับ การรับประกันสินค้าเป็นยังไง สำหรับการรับประกันสินค้าของทาง newegg นะครับ จะเป็นการรับประกันกับเจ้าของบริษัทโดยตรง อันนี้ผมขอหยิบยกในกรณีที่ผมเคยซื้อการ์ดจอตั้งแต่สมัย สี่ ปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นผมซื้อการ์ดจอ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti ของ อี วี จี เอ นะครับอ่าผมก็ซื้อมาเสร็จปุ๊บผมก็เข้าไป register กับเว็บไซต์ อี วี จี เอ อะไรปกตินี่แหละ แต่แล้วแล้วพอดีเอามาใช้ใช้ได้ใช้ได้สักพักหนึ่งเลยแหละ ผมเอาไปขุดบิตคอยน์นี่แหละครับ แล้วมันเกิดปัญหาในเว็บของ อี วี จี เอ เนี่ยมันจะมีเหมือนกับหมวดรับเรื่องเคลมประกันอยู่แล้ว ผมก็เข้าไปคีย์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 ตามนั้น เขาก็แจ้งให้ผมส่งการ์ดจอตัวเนี้ยไปที่ประเทศไต้หวัน โดยที่เขาก็จะให้เหมือนเป็นบาร์โค้ดสถานที่ส่งปริ้นติดกล่องส่งไป ตอนนั้นผมก็ส่งไปรษณีย์ไทยนี่แหละ ส่ง อี เอ็ม เอส ไปไต้หวันประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท คิดว่าเงื่อนไขการรับประกันของคนที่ซื้อผ่าน newegg อ่ะก็คงต้องไปลงทะเบียนกับสินค้าแล้วแต่ละยี่ห้อว่าคุณซื้ออะไรอย่างเช่น ถ้าคุณซื้อของ Seagate ก็อาจจะต้องไปลงทะเบียนกับ Seagate ซื้อของ Western ก็อาจจะต้องไปลงทะเบียนกับ Western แล้วก็ไปดูเงื่อนไขการรับประกันของแต่ละบริษัทเองว่าคุณจะต้องส่งเคลมประกันที่ไหนอะไรยังไงเนาะอย่างวันนี้ก็มีเพื่อนๆในในกลุ่ม Chia Thailand Club เนี่ยครับก็มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการรับประกันของ ฮาร์ดดิสก์อ่ะเป็นเป็นกระทู้เนี่ยครับ ก็คือมีเพื่อนชื่อน่าจะเป็นคุณวันชัยนะครับ ขออนุญาตนำข้อเสนอแนะหรือว่านำการสนทนามาบอกกล่าวเพื่อนสมาชิกเนาะแนะนำมาว่าถ้าซื้อฮาร์ดดิสก์แนะนำให้เป็น Seagate เพราะว่ามีการรับประกันเพื่อนๆก็ลองไปไปไปดูรายละเอียดดูนะครับ ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปอ่าน detail ดู แต่ก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่ช่วยกันแบ่งปันข้อมูลนะครับ ผมก็ซื้อที่นี่ผมก็นำมาแบ่งปันให้ เพราะว่าเห็นว่าราคาฮาร์ดดิสก์ในบ้านเรามันมันแพงเกิน ข้อ แปด ต่อไปแล้วเรื่องบริษัทขนส่งก็ส่งต้นทาง ยู พี เอส ส่งที่ไทยเคอรี่อ่ะข้อ เก้า แพ็คสินค้าเป็นยังไงบ้างดีไหม อันนี้มีรูปจากเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มเลยครับอ่ะอันนี้เป็นรูปตัวอย่างจากเพื่อนสมาชิกของผมเองอะผมยังไม่ได้แกะเลยรีบมาทำคลิปนี้ให้เพื่อนตอบคำถามพื้นฐานก่อน เรื่องแพ็กเกจสินค้าดีไหมก็ดีครับ ปลอดภัยสินค้าภายในไม่บุบสลายแต่ข้างนอกก็อาจจะมีกระทบตรงมุมย่นตรงอะไรบ้างนะครับอ่ะรวมแล้วมี เก้า ข้อ ข้อ สิบ ขอเป็นข้อเสนอแนะหรือข้อแนะนำนะครับ ซื้อของจากเว็บ newegg นะครับผมจะซื้อในวงเงินไม่เกิน สี่หมื่น บาทต่อหนึ่งบิลนะครับ เช็คเนี่ยให้ให้ดูวงเงินตัวนี้ครับไม่เกิน สี่หมื่น บาท คือลักษณะของการสั่งซื้อของเข้ามาในประเทศไทยอ่ะถ้าเกิน สี่หมื่น บาทเนี่ยมันเหมือนกับมันจะต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องไปสำแดงภาษีต้องไปทำใบนำเข้าอะไรครับซึ่งกรณีเนี้ยผมก็เคยทำในกรณีนี้ก็คือตอนที่สมัยผมสั่งซื้อเครื่องขุด ASIC Miner ของ Antminer ครับมาจากประเทศจีนนะเนาะราคาเครื่องมันก็ตกอยู่ประมาณ หกหมื่น บาท แปดหมื่น บาท แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อของของตอนนั้นนะเนาะเราก็ต้องไปทำใบ paperless ครับก็ต้องไปติดต่ออย่างถ้าเราเลือกให้สินค้าส่งทาง FedEx เนี่ยเราก็ต้องไปติดต่อกับ FedEx ว่าเราได้ไปสั่งสินค้านี้ไว้นะ ที่เมืองจีนนะ รหัสสินค้านี้นะนี่นะ ขอให้ FedEx ช่วยส่งใบสำแดงสินค้าหรืออะไรสักอย่างชื่อผมผมกลัวเรียกผิดครับผมในในภาษาไทยผมก็ไม่แน่ใจ เอาเป็นว่าถ้าผิดก็ขออภัย แต่ว่าผมคลับคล้ายคลับคลาว่าภาษาไทยเนี่ยเหมือนใบสำแดงสินค้านำเข้าหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะบริษัททาง FedEx เขาก็จะประสานไปว่าอ่ามันจะมีการจัดส่งสินค้าเมื่อนั้นเมื่อนี้อะไรเงี้ยแล้วก็จะให้เราส่งพวกเอกสารบัตรประชาชนตัวจริงอะไรเงี้ยเพื่อไปประกอบการทำไอใบ paperless หรือใบสำแดงสินค้าอะไรนะครับก็เลยมาเป็นข้อเสนอแนะกับเพื่อนๆว่าถ้าเกิดจะซื้อหนึ่งรอบบิลหนึ่งรอบบิลเนี่ยหนึ่งบิลเนี่ยถ้า safe safe ได้ split เป็นบิลละไม่เกิน สี่หมื่น บาท น่าจะดี จะได้ไม่ต้องไปทำใบพวก paperless อะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรเพิ่มเติมจาก เก้าคำถาม สิบคำถามนี้ก็ลองคอมเมนต์คำถามไว้ถ้ามีข้อมูลหรือว่ามีเพื่อนๆคนอื่นมาช่วยตอบด้วยก็จะได้เป็นแหล่งความรู้สำหรับการสั่งซื้อของจากต่างประเทศกัน ขอให้เพื่อนๆซื้อสินค้าจาก newegg กันอย่างมีความสุขนะครับ ช่วยประหยัดเงินในการพอร์ตเชียร์ได้พอสมควรเลยครับ สุดท้ายก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังมาจนจบ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ